ก็สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube กันทุกๆคนเลยนะครับ แล้วก็กัลยาณมิตรธรรมสายยานแห่งการปฏิบัติธรรมกันทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยเรื่องธรรมะให้ฟังนะครับว่าศาสนาเสื่อมไหมนะครับ เดี๋ยวขอจิบน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ ตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยศาสนาของเราเนี่ยไม่ได้เสื่อมนะครับ เพียงแต่จิตใจของมนุษย์นั่นเองที่เสื่อมนั่นเองนะครับ เช่น เวลาที่มนุษย์เรา เวลามีความทุกข์ มีความไม่สบายใจ มีภัยคุกคามเข้ามา ไม่มีเงินทองใช้ หรือไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตอะไรอย่างนี้ ก็มักจะไปไหว้วอน ขอพร องค์เทพ องค์เทวดา เหล่าพญานาคราชนะครับ แล้วก็ มักจะไปกราบไหว้ขอพรต้นไม้อะไรแบบนั้น ผีสางเทวดาอย่างนั้นนะครับ นั่นมันไม่ใช่คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าทุกข์ไม่สบายใจจะต้องไปไหว้เทวดานะ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน ซึ่งอันนั้นเนี่ย มันเป็นความงมงายที่นำมาสู่เหตุให้เกิดความทุกข์ เหตุให้เกิดความเศร้าหมอง นะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ในโลกใบนี้ ชีวิตของเราจะเจริญรุ่งเรืองหรือไม่เจริญรุ่งเรือง มันไม่ได้ไปเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพเทวดาที่จะบันดาลให้เรานะครับ ไม่มีเทพเทวดาองค์ไหนเนี่ย สามารถที่จะบันดาลให้เราได้ ให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองไปอย่างนั้นอย่างนี้ได้ ไม่มีเลยนะครับ มีแต่ผลบุญของเราที่เรากระทำเท่านั้นที่เราสั่งสมสร้างคุณงามความดีไป ถ้าเราตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมสร้างแต่คุณงามความดีผลบุญของเรานั่นเองนี่แหละครับที่จะนำพาให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ หากเรากระทำกรรมไม่ดีในอดีตชาติผลกรรมก็จะนำพาให้เราพบเจอแต่ความวิบัติ หาความเจริญไม่เจอ หาความเจริญไม่ได้อะไร ก็จะประมาณนี้ ถ้าเรามัวแต่ไปไหว้วอนขอวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาเราก็จะติดสินบนตามคำสอนของหลวงปู่โตพรหมรังสี สุดท้ายเราก็จะเอาตัวไม่รอดนะครับ นี่แหละเขาถึงบอกว่าศาสนาไม่ได้เสื่อม แต่จิตใจของเราเสื่อม ซึ่งเสื่อมในตรงไหน เสื่อมก็คือว่าไม่นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสาระนั่นเองนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาไปวัด เวลาไปวัดเนี่ย พระก็มักจะบอกว่าทำบุญแล้วตายไปจะได้ไปสวรรค์ ซึ่งจะได้ไปสวรรค์หรือไม่ได้ไปสวรรค์ก็ไม่รู้ มันเป็นนานาจิตตัง ซึ่งพระเนี่ยท่านก็พูดไปส่งเดชแล้วก็พูดไปอุตริในการพูด ซึ่งแบบนี้ถือว่าไม่ ถูกต้องนะ แล้วก็บอกว่าทำบุญเกิดชาติหน้าจะได้ร่ำรวย ซึ่งการพูดแบบนี้หมายถึงต้องการลาภสักการะจากโยมให้เข้าวัด ซึ่งมันไม่ถูกต้องนั่นเองเขาเรียกว่าเจริญทางด้านวัตถุ คือวัดรวยแต่โยมจนนั่นเองประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็พูดตามความจริงที่ผมเนี่ยรู้แจ้งเห็นจริง หรือโค้ชแบงค์รู้แจ้งเห็นจริงนั่นเอง ถ้าจะเจริญทางด้านจิตใจ พระก็จะต้องสอนกรรมฐาน สอนวิปัสสนาให้ สอนความเป็นไตรลักษณ์ให้ ความเป็นอนัตตาว่าไม่ใช่ตัวตนให้โยมได้ฟังนั่นเอง อันนี้โยมไปทำบุญกลับมา โยมก็กลับมาบ้านทะเลาะกับแฟน ทะเลาะกับคนในครอบครัว กลับมาบ้านก็กลับมาล่าสัตว์เหมือนเดิม กลับมาบ้านก็กลับมาทุกข์เหมือนเดิม ปล่อยละปล่อยวางไม่ได้ นี่แหละจึงได้บอกว่าเจริญด้านวัตถุไม่ได้เจริญด้านจิตใจ ซึ่งจิตใจของเราเนี่ยเสื่อมโทรมแล้ว ถ้าเจริญทางด้านจิตใจ ก็จะสามารถรู้แจ้งในทางธรรม รู้ความเป็นอนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน รู้ความเป็นไม่ใช่ตัวตน รู้ความเป็นทุกขัง รู้ความเป็นอนัตตา เป็นอนิจจัง คือความไม่เที่ยงแท้ รู้ความเป็นไตรลักษณ์นั่นเองถึงจะเรียกว่า นั่นแหละเขาเรียกว่าเจริญด้านจิตใจแล้ว จึงได้บอกกับทุกๆท่านเลยนะครับว่าเวลาที่เราไปทำบุญที่วัดเนี่ย เราไม่ต้องไปทำบุญที่วัดที่เจริญรุ่งเรืองหรอก เราไปทำบุญวัดที่เป็นพวกวัดป่าวัดอะไรจะดีกว่า เพราะว่าท่านจะได้เทศนาสอนธรรมะให้กับเรา เราฟังเราก็จะได้สบายใจไม่มากก็น้อย เราก็จะสามารถเกิดปัญญาในทางธรรมได้ประมาณนี้นะครับ